จับสังเกตสาวกระซิบข้างหลังน้องลิซ่าคือใคร งานกุศลร่วมมือสุดยิ่งใหญ่ลิซ่าหนึ่งเดียวร่วมมือศิลปินระดับนานาชาติ สวัสดีเพื่อนๆชาวบริงทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันหน่อย ล่าสุดน้องลิซ่าโผล่ร่วมออกการโปรโมทงานกุศลรายได้ช่วยเหลือเด็กๆนะคะที่ป่วยกับการโปรโมทงาน Le Gala des PiècesJaunes สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ คอนเสิร์ตก็จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ซึ่งก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเวลาประเทศไทยนะคะ ช่วงเวลาประมาณก็ตีสองบ้านเราค่ะ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถแชร์เรื่องราวกันได้ แน่นอนว่าน้องลิซ่าได้ร่วมงานนะคะ กับบุคคลสำคัญระดับโลก อย่างบริจิตมาครงค่ะ สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง ภรรยาของประธานาธิบดีแห่งฝรั่งเศส พร้อมทั้งมีประธานดิสนีย์แลนด์ปารีสนะคะ อดีตนักฟุตบอลระดับโลกค่ะ แล้วก็มีเด็กๆมาร่วมโปรโมทในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ กับงานกุศลดิสนีย์แลนด์ปารีส X Inspiration Yellow Peace นะคะในปารีส ก็ถือว่าเป็นการร่วมมือสุดยิ่งใหญ่ ร่วมทำบุญมีศิลปินชั้นนำทั้งในระดับนานาชาติ และมีชาวฝรั่งเศสค่ะ ที่ระดมทุนนะคะ ร่วมมือช่วยเหลือและสร้างบุญสุดยิ่งใหญ่ด้วยกัน เพื่อช่วยเหลือเด็กและเยาวชนในโรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ แล้วก็จับสังเกตนะคะว่ามีทีมงานทีมไหนไหม ที่เป็นผู้จัดเมเนนะคะ คอยดูแลน้องลิซ่าซึ่งก็จับสังเกตมีพี่สาวคนนี้นะคะ ที่นั่งข้างหลังน้องลิซ่าค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นน้องลิซ่านะคะ ทางสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งตามลำดับ จับสังเกตได้ว่าพี่เขากระซิบข้างหูน้องลิซ่าบ่อยมากๆค่ะ พูดคุยกับน้องลิซ่าตลอด เหมือนเป็นล่ามช่วยแปลภาษาให้เข้าใจถึงสถานการณ์อะไรประมาณนี้ค่ะ คาดว่าพี่เขาน่าจะเป็นล่ามค่ะ ที่แปลจากภาษาฝรั่งเศสมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อให้น้องลิซ่าเข้าใจ ณ ปัจจุบันนะคะ ที่น้องลิซ่าได้สัมภาษณ์ก็บอกว่าน้องลิซ่าจะเรียนภาษาฝรั่งเศสรวมไปด้วย แล้วก็จะได้เข้าใจถึงสถานการณ์และการสื่อสารในปัจจุบันนะคะ นอกเหนือจากภาษาอังกฤษนั่นเองละค่ะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ